มาดูข้อ 17 กันนะคะน้องๆ ข้อ 17 เนี่ยโจทย์พูดว่า You answer the phone, but your mom, whom the caller wants to talk to, has gone shopping. You say จุดๆค่ะ A. You got wrong number. B. She's out. C. She's on leave. D. You are pathetic. โจทย์นะคะพูดว่าน้องเนี่ยรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ Answer the phone คือรับโทรศัพท์ถูกปะคะ But your mom, whom the caller wants to talk to แต่ว่าแม่ของน้องนะคะ ซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยต้องการจะคุยด้วย has gone shopping ออกไปช้อปปิ้งค่ะ น้องจะตอบว่ายังไง A. You got wrong number. โทษครับโทรผิดอะครับ เออ โทรผิดอะน้องคะ <laughs> นี่เป็นมุกที่แย่มากค่ะ น้องไม่ควรจะพูดอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะมีธุระสำคัญกับแม่น้องแต่น้องบอกว่าโทรผิดครับ เขาคงรู้สึกแย่นะคะ ข้อ D ยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ You are pathetic. You are pathetic. Pathetic นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่า น่าสมเพชค่ะ คุณนะมันช่างน่าสมเพชน้องคะ <laughs> เขาแค่โทรศัพท์มาหาแม่น้องนะคะ ไม่ต้องไปว่าเขาขนาดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ คุณน่าสมเพชนะคะ ก็ต้องตัดทิ้งไปค่ะ มาดูข้อ 4 She's on leave. She's on leave. เธอเป็นคนจากไปเอง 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 ก็ดูจะไม่เหมาะนะคะ บอกว่าแม่เป็นคนจากไปเอง อย่างนี้ก็ดูไม่เหมาะกับบริบทของคำพูดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะเป็นข้อ B คะ ข้อ B she's out. She's out เธอออกไปข้างนอกค่ะ เธอออกไปข้างนอก ข้อนี้นะคะก็ดูเป็นข้อที่ make sense ที่สุดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า she's out ค่ะ มาไหนๆก็ถึงข้อที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ พี่ก็จะขอสอนสำนวน หรือว่าคำพูดบทสนทนาที่จะใช้ในการคุยโทรศัพท์สักนิดหนึ่งก่อนอื่นนะคะคำที่ต้องใช้บ่อยๆ รอสักครู่ รอสักครู่เนี่ย ใช้อะไรบ้างคะ น้องอาจจะฟังเพลงพี่ๆนะคะ Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยใช่ไหมคะ Wait a minute นะคะ แปลว่ารอสักครู่ค่ะ อาจจะใช้ just a minute ก็ได้ค่ะ Wait a minute หรือ just a minute ก็จะแปลว่ารอสักครู่เหมือนกันค่ะ อาจจะใช้คำว่า hang on a minute hang on a minute hang on a minute แปลว่า hang on นะคะ แปลว่าถือสายรอค่ะ พี่เคยสอนอีกคำหนึ่งแล้วปะคะ hang up แปลว่าอะไรคะ hang up แปลว่าอะไรคะน้องๆแปลว่าวางสายถูกปะคะ เรา hang out อะค่ะน้องๆ hang out แปลว่าอะไร เอาไปเที่ยวข้างนอกถูกปะฉะนั้นแล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่า hold the line please โปรดถือสายรอด้วยค่ะ แต่ถ้าน้องจะบอกว่า เดี๋ยวโทรกลับจะพูดยังไงดี เดี๋ยวโทรกลับพูดยังไง พูดว่า I will call you back นะคะ I will call you back แปลว่า เดี๋ยวโทรกลับค่ะ แต่ถ้าน้องต้องการจะโอนสาย จะพูดว่ายังไงเอ่ยน้องจะขอให้เขาโอนสายน้องพูดว่า Can you put me through this? Could you หรือ can you put me through? หรืออาจจะพูดว่า May I speak to you please ก็ได้ค่ะ Put you through นะคะ เป็น put someone through เป็นสำนวนนะคะ แปลว่าโอนสายค่ะ แต่ถ้าน้องตอบเขาว่ากำลังโอนสายให้ค่ะ เดี๋ยวโอนสายค่ะ น้องจะตอบว่ายังไงคะ ก็ตอบว่า I will connect you หรืออาจจะตอบว่า I will put you through I will put you through ก็ได้ค่ะ น้องคะถ้าสายไม่ว่างเนี่ยน้องจะใช้คำไหนได้บ้าง สายไม่ว่าง ถ้าใช้แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็อาจจะพูดว่า The line is busy. The line is busy. สายยุ่งค่ะ สายไม่ว่าง หรืออาจจะใช้ว่า The line is engaged. The line is engaged. Engage แปลว่าเกี่ยวพันค่ะ ถูกเกี่ยวพันอยู่แสดงว่าไม่ว่างค่ะ แต่ถ้าไม่มีคนรับโทรศัพท์ล่ะคะน้อง จะพูดว่ายังไงได้บ้างคะ เราพูดว่า There is no reply หรือพูดว่า There is no answer. ก็ได้ค่ะ There is no reply. There is no answer. แต่ถ้าน้องเป็นแบบ Peck of Ice นะคะ Peck of Ice ฉันมันก็แค่คนโทรผิดนะคะ ถ้าน้องจะบอกเขาว่าน้องจะบอกเขาว่าเขาโทรผิดค่ะ น้องเป็นแฟนของ Peck of Ice นะคะ เราก็จะบอก Peck of Ice ว่า Peck of Ice โทรผิดค่ะ โทรผิด พูดยังไงเอ่ย พูดว่า You've got wrong number. You've got the wrong number. อาจจะใช้คำว่า You have called the wrong number. หรือคำว่า You have dialed the wrong number. อาจจะใช้อีกคำหนึ่งว่า ใช้อีกประโยคหนึ่งว่า You must have misdialed. You must have misdialed. Dial นะคะ แปลว่า กดหมายเลขอะค่ะ Dial นะคะ แปลว่าการกดหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ Misdial แปลว่ากดหมายเลขผิดแน่ๆเลย ในข้อนี้นะคะเราก็ได้เรียนทั้งการโทรผิดการโอนสาย สายไม่ว่างไม่มีคนรับเดี๋ยวโทรกลับรอสักครู่ จะพูดยังไงนะคะและอย่าลืมนะคะ she's out เขาออกไปข้างนอกค่ะ ไม่ใช่เธอเป็นออกนะคะ เธอเป็นออกไม่ใช่ she's out ออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ pathetic นะคะ น้องอย่าเอาไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ you are pathetic แปลว่าอะไรคะน้อง น่าสมเพชนะคะ โอเคค่ะ